พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ฝายมีอยู่ 3 รูปแบบ 1. แบบท้องถิ่นเบื้องต้น แบบผสมผสาน 2. แบบเรียงด้วยหินค่อนข้างถาวร แบบกึ่งถาวร 3. แบบคอนกรีตเสริมเหล็ก แบบถาวร ประโยชน์ที่สำคัญของฝายคือ 1. ช่วยในการชะลอของน้ำ และช่วยกัดตะกอนของดิน
รู้สึกของพี่จุในการมีส่วนร่วมกับโครงการปลูกป่าเขื่อนสิริกิติ์รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกมีความสุขแล้วก็ประทับใจมากเลยนะคะโดยเฉพาะเห็นน้องๆทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจแล้วก็สามัคคีนั่นก็คือเป็นพลังที่น้องๆได้หล่อหลอมรวมกัน แล้วก็ทำให้กิจกรรมทุกอย่างมันประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฝายหรือว่าการปลูกหญ้าแฝกฝายพี่ก็เห็นว่าแป๊บๆเดียวนี่ในเวลาไม่กี่นาทีเองลูก10 นาทีแล้วทุกคนเนี่ยก็สามารถทำไอ้ฝายออกมาได้สนุกสนานแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ต่อยอดได้ และที่สำคัญหญ้าแฝกก็ยังอุ้ยดูสิหญ้าก็ปลูกปลูกปลูกร่วมแรงแข่งขัน เพราะว่าเกิดจากเรารักสามัคคีกัน
วันนี้พวกเราได้มาทำกิจกรรมปลูกป่าณเขื่อนสิริกิติ์กับช่อง3เพื่อคืนความสวยงามและความสมดุลให้กับธรรมชาติ และเพื่อโลกของเราและคนที่คุณรัก วันแม่ปีนี้อย่าลืมไปบอกรักคุณแม่นะคะนครอนุพนามงคล ผู้สื่อข่าว อาสาเด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ